พี่น้องจ๋า ยายลินใส่อันบอยเลอร์บ่ได้พี่น้องเอ้ย เกิดเหตุพี่น้อง ตอนยายลินอาบน้ำอยู่เครื่องตัวนี้ล่ะ ดังปี๊บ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 สนั่นบ้านพี่น้อง ดังอยู่เป็น 2-3 ชั่วโมงพุ้นเด้พี่น้องจ๋า ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา พี่ๆ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้คือเก่าคือเดิมพี่น้องจ๋า เสียงจอแจวมาอีกแล้วคือเก่า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายลินจั่งมีโอกาสได้ออกมานอกบ้านพี่น้อง เกือบแม่นติดอยู่ในบ้านเบิดมื้อ ทั้งๆ ที่เป็นวันอาทิตย์นะคะ ถ้ายายลินปล่อยวิดีโอคลิปนี้ออกไปอาจสิเป็นวันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเหตุเกิดมันเป็นวันอาทิตย์พี่น้อง ซึ่งวันอาทิตย์นี่ส่วนใหญ่แล้วไผๆ ก็เป็นอยู่กับครอบครัว เป็นวันครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นซ่างแนวใดก็แล้วแต่ยกเว้นพนักงานฉุกเฉินแผนกต่างๆ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นจั่งค่อยสิเฮ็ดเวียก ค่ะพี่น้อง การเช่าบ้านอยู่ในอันต่างประเทศนี่ หลายปีมานี่ยายลินรู้สึกว่าบ้านเช่าของยายลินที่ยายลินเช่าอยู่นี่ เป็นอิหยังที่เฮ็ดให้ยายลินเสียสุขภาพจิตเด้พี่น้อง ค่าเช่าบ้านแพงๆ นี่ แต่ว่าการบริการการดูแลของเจ้าของบ้านบ่ดีเท่าที่ควรพี่น้อง ทั้งๆ ที่บ้านหลังนี้เป็นทรัพย์สิน property ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่เซฟสำหรับเฮา เกิดอิหยังขึ้นวะติ มื้อนี้ยายลินก็ตื่นเช้ามาต้มปลาร้าหอมกรุบทิบเต็มบ้านพี่น้องจ๋า เทิงย้อมผมพี่น้อง ปิดหงอกค่ะ บัดนี้เรียบร้อยแล้วสิไปอาบน้ำพี่น้อง ระหว่างที่ยายลินเปิดสายบัวอาบน้ำล้างผมอยู่นั่น สัญญาณบางอย่างที่แลนด์ลอร์ดเจ้าของบ้านเคยให้ช่างเอามาติดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว สัญญาณดังขึ้นดังปี๊บปี๊บปี๊บขึ้นบักแฮงพี่น้อง ยายลินก็เข้าใจว่าอันต้มหม้อปลาร้ากลิ่นมันแฮงบ่ซั้นเด้ ความคิดบัดนี้สิออกไปก็บ่ได้ ผมเปียกพี่น้อง ก็เลยอดสาฟังเสียงปี๊บปี๊บอยู่หั่น เทิงฟ้าวล้างผม ผมก็ล้างออกยากยาก มันเป็นสีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาโดน เสียงก็ดังรบกวนสนั่นหวั่นไหว เบิดซอยก็ได้ยินหมดพี่น้อง เสียงดังคักอีหลีค่ะ เคยได้ยินเสียงสัญญาณรถมันดังบ่พี่น้อง คือกันนั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ยายลินก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าเหตุการณ์นี้บ่เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่ยายลินย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ เข้าปีที่ 7 นี่ บ่เคยเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่ยายลินที่สิเฮ็ดได้ก็คือฟ้าวล้างผมให้เรียบร้อย แล้วก็ไปสังเกตเบิ่งเครื่องทำความร้อนก็คือ boiler เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นเครื่องทำความร้อน ซึ่งทุกบ้านในต่างประเทศนี่จะต้องมีนะคะ มันเป็นเครื่องสำหรับทำน้ำร้อนให้เฮาอาบ หรือว่าเปิด heating ให้เฮาเวลาหน้าหนาวนะคะ แอร์ร้อน ทีเนี้ยยายลินก็เลยไปสังเกตเบิ่ง เอ้า ไฟเขียวคือขึ้นสองอัน มันคือผิดปกติแท้ว่าซั่น ยายลินก็เลยฟ้าวปิดอัน บอยเลอร์ไว้พี่น้อง ปิดไว้ บัดทีนี้ถ้าเฮาปิดเครื่องบอยเลอร์นี่ เฮาสิใช้น้ำร้อนบ่ได้เด้พี่น้อง หรือว่าในกรณีหน้าหนาว เฮาบ่สามารถที่สิใช้ฮีต หรือว่าผู้ใดบ้านหลังใดที่ใช้แก๊ส เฮาสิบ่สามารถใช้แก๊สหุงต้มได้นะคะ ถ้าเฮาปิดตัวนี้น่ะ แต่เผอิญว่าบ้านของยายลินบ่ได้ใช้แก๊สนะคะ บ้านยายลินใช้ไฟฟ้าในการหุงต้ม แต่ว่าแก๊สในที่ว่านี่ก็คือเวลาเฮาอาบน้ำร้อน มันสิต้องมีเครื่องตัวนี้ทำงานนะคะ ยายลินก็เลยปิดไว้พี่น้องค่ะ ปิดไว้แล้วบาดนี้เครื่องมันก็บ่เซาดังเด้พี่น้อง มันก็ดังปี๊บปี๊บปี๊บคือเก่าค่ะ พี่น้องจ๋า การเช่าบ้านอยู่ผู้เดียว โตผู้หญิงโตคนเดียวคือยายลินนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นแหน่ที่สิให้ระแวดระวัง ที่สิเฮ็ดให้เฮาตื่นตระหนกพี่น้องค่ะ หลังจากยายลินปิดตัวนั้นแล้ว ทีเนี้ยไอ้เครื่องสัญญาณตัวนั้นมันก็ยังดังอยู่ ยายลินเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดให้มันเซาดับได้ เพราะว่ามันบ่มีหม่องให้เฮากดปุ่มสต็อปจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง ยายลินก็เปิดประตูหน้าต่างเบิด บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น บัดทีนี้เลยไปเคาะประตูเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็เลยว่า มันเกิดหยังขึ้นล่ะเธอ ว่าซั่น เสียงดังปิ๊บปิ๊บ ฉันได้ยินแต่โดนแล้ว ว่าซั่นว่า ยายลินก็เลยเอิ้นลาวเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งให้ฉันแหน่ จอนนี่ไปไส จอนนี่เฮ็ดงาน ซั่นว่า ลาวก็แล่นเข้ามาเบิ่งเด้ ดีเด้ อันเมียจอนนี่เบกานะคะ ลาวก็บอกว่า เธอมีเบอร์ฉุกเฉินของบ้านเช่าของเจ้าของบ้านบ่ บ่ บ่มี วันอาทิตย์เขาก็บ่เฮ็ดงาน เอา เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ซั่นว่า เดี๋ยวฉันโทรหาพ่อฉันเบิ่งก่อนเด้อ หาเทื่อลาวรู้ ว่าซั่น ลาวก็ฟ้าวโทรหาพ่อลาวเด้พี่น้อง พ่อลาวก็บอกว่า กูบ่รู้เรื่องนี้ ลองโทรไปเบอร์ emergency ของบริษัทให้เช่าบ้านที่อลินอยู่ดู มันมีบ่ ว่าซั่น ก็มาค้นหาซอยกันเด้พี่น้อง เบอร์ฉุกเฉินยายลินก็บ่มีพี่น้องคะ เช่าบ้านอยู่ดับดี เบอร์ฉุกเฉินก็บ่มีพี่น้อง บาดนี้ลาวบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด โดยความที่เพิ่นเป็นฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีความรอบรู้ในพื้นที่บ้านของเพิ่น ประเทศของเพิ่นว่าเวลาเกิดเหตุจั่งซี้ เพิ่นสิต้องโทรไปไสจั่งสิได้รับความช่วยเหลือ โดยที่คนเอเชียของเฮาเองนี่ จั่งยายลินนี่ ยายลินบ่รู้พี่น้อง ยายลินบ่รู้ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใด ยายลินมีแต่ความกังวลว่าถ้าเครื่องตัวนี้มันดังปิ๊บปิ๊บอยู่จั่งซี้นี่ บ่ได้หลับได้นอนนี่ตายแท้ๆ เบิดโขยงโคลงเคงนี่สิได้ยินหมดพี่น้อง ยายลินก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ลาวก็เลยไปซอก ไปโทรหาเบอร์ฉุกเฉินของอันแก๊สของไฟฟ้าพี่น้องคะ ของบริษัทแก๊ส เขาก็เลยบอกว่ารออีก 2 ชั่วโมงเด้อ ฉันสิไปเบิ่งให้ ว่าซั่น ยายลินก็เลยบ่ได้ไปไสนี่ อาบน้ำแต่งโตตั้งแต่เช้าว่าสิออกไปกินกาแฟกับหมู่กับพวก ยายลินก็บ่ได้ไปไส เพราะเหตุเกิดตั้งแต่ช่วงหลัง 10 โมงเช้าพี่น้องจ๋า บาดนี้รอ 2 ชั่วโมงพี่น้อง ช่างก็มาพอดี ผู้ดีตางามตั๊วล่ะพี่น้อง อันช่างอันมาเบิ่งอัน <laughs> บอยเลอร์ก็ได้ <laughs> กำไรชีวิตยายลินอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เว้าเรื่องผู้บ่าวบ่ได้เด้พี่น้อง หัวเต๋อหัวเตินเอ้ย ผีบ้า บาดทีนี้ช่างเพิ่นว่า เจ้าเฮ็ดจั่งใดในช่วงที่เครื่องอะลามมันดังนี่ ว่าซั่น ห้วย ฉันก็ฟ้าวปิดบอยเลอร์ไว้นั่นแหล้ว เจ้าเฮ็ดถูกต้องแล้ว บัดนี้เจ้าอย่าเปิดเด้อ เดี๋ยวผมสิติดสติกเกอร์ไว้ เจ้าต้องโทรหาเอเจนต์ที่เจ้าเช่าบ้านอยู่ บอกแลนด์ลอร์ดให้เพิ่นส่งเอนจิเนียร์เพิ่นมาเปิดมาเฮ็ดให้เด้อ ผมสิปิดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไว้ เจ้าอย่าเปิดเป็นเด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายสำหรับเจ้า แล้วบัดทีเนี่ย เป็นหยังเครื่องอะลามตัวนี้มันจั่งค่อยดัง มันต้องมีการรั่วไหลสักสิ่งอย่างที่อยู่ออกจากบอยเลอร์ตัวนี้ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วมันเก่าเหลือเกินค่ะ อายุจักปีผมก็บ่รู้ดอก มันสิอันตรายสำหรับเจ้า เจ้าสิบ่ได้กินอิหยัง แต่ว่าเจ้าสิสูดดมเข้าไปในร่างกายของเจ้า ดีนะเพิ่นติดเครื่องตั้งสัญญาณไว้แบบนี้ มันสิเซฟสำหรับเจ้า ถ้าเพิ่นบ่ติดเครื่องสัญญาณดังตัวนี้ไว้ ถ้าอิหยังรั่วอยู่ในนี่ เจ้าสิสูดดมเข้าไป มันสิเป็นอันตรายกับเจ้า สะสมในร่างกายเจ้าไปเลย ว่าซั่น ลาวบอกนะ ยายลินก็คิดถึง ในบ้านยายลินนี่บ่โอเคมา 2-3 มื้อแล้วเด้พี่น้อง ยายลินเป็นรู้สึกแปลกๆ มา 2-3 มื้อแล้ว ทีเนี้ยเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า เธอไปหาหมอเด้อ แก๊สที่เธอสูดดมเข้าไปเนี่ย มันคือคาร์บอนไดออกไซด์แบบที่บ่แม่นสิ่งที่บริสุทธิ์นะคะ มันสิเป็นแบบเครื่องที่เป็นพิษ แนวที่เป็นพิษที่เฮาสูดดมเข้าไปโดยที่เฮาบ่รู้ตัว เพราะว่าคนที่ติดเครื่องสัญญาณดังปิ๊บๆ นี่ เพิ่นเคยบอกยายลินว่า ถ้าบางสิ่งบางอย่างผิดปกติในบอยเลอร์ตัวนี้ มีกลิ่นออกมาโดยที่เจ้าสิบ่สามารถได้กลิ่นนั่น เครื่องสัญญาณนี่มันสิดัง นั่นน่ะ ให้เจ้าได้รับรู้ไว้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างได้รั่วไหลออกไป มันสิเป็นพิษกับเจ้าเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เช่าบ้านอยู่กะแพง การบริการกะบ่ได้ดี มีหนำซ้ำ เหตุมักมาเกิดช่วงวันเสาร์อาทิตย์พี่น้องค่ะ เหตุเกิดยามจั่งซี้นั่น คันในกรณีที่เฮาบ่มีเพื่อนบ้านดีๆ ให้ความซ่อยเหลือนี่ ยายลินไปบ่เป็นเลยเด้พี่น้อง จักยายลินสิซาวหาผู้ใด จักยายลินสิโทรหาผู้ใดพี่น้องเอ้ย คิดหาหมู่หาพวก ก็มีแต่หมู่แม่ญิง หมู่ผู้ชาย ก็มีตั้งแต่อันเฒ่าเหลือตายพี่น้อง บ่จักฟ้าจักหมอก อย่าฟ้าวบอกยายลินเอาผัวเด้อพี่น้อง ยศเรื่องนี้ไว้ซะก่อน อย่าเฟิ่มบอกยายลินเอาผัว ยายลินบ่ทันได้ว่าอยากเอาผัว ย้อนว่าอยากให้มีผู้ซ่อยเหลือเด้ เอามาแล้วคันเขาอันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าพี่น้อง บาดทีนี้หลังจากช่างเพิ่นตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ยายลินก็เลยบอกลาวว่าให้เขียนลงในสมุดเล่มนี้ให้ฉันแหน่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ลงนามเจ้าไว้ เพราะว่าฉันสิส่งกระดาษที่เจ้าเขียนนี่ใส่อีเมลมื้ออื่น แล้วก็สิโทรหาเอเจนต์พร้อม เฮ็ดให้เขารู้ว่าเขาต้องเฮ็ดงานแนวใด เขาสิได้มาเปลี่ยนให้ฉันได้ เพราะว่าเวลาฉันโทรหาเขา ฉันบ่สามารถอธิบาย ได้ทั้งหมด มันเป็นคำเว้าที่ยากสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับฉันน่ะ นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตในต่างแดนเด้อพี่น้อง ในกรณีที่ภาษาของเฮา ความรู้ของเฮาก็สี่ซ้า 50 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายๆ ยายลินก็บ่ได้รู้ได้เก่งพี่น้อง ก็เว้าได้พอบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ายามเกิดเหตุจั่งซี้ สิ่งที่เฮาสิสื่อสารออกไปน่ะ มันคืออิหยังซั้นเด้ เฮาบ่รู้คำศัพท์ เฮาก็เว้าบ่ได้ อธิบายบ่เป็น พี่น้องจ๋า ค่ะ เพิ่นก็เลยเขียนใส่สมุดน้อยให้ แล้วก็พร้อมกับใบเอกสารที่เวลาเขาเข้ามาตรวจอิหยังในบ้านเฮา เฮาสิต้องเซ็นรองรับนะพี่น้อง ยายลินก็สิถ่ายรูปโตนั่นล่ะ แล้วยายลินก็สิส่งอีเมลให้เพิ่น ให้ทางเอเจนซี่พี่น้องคะ เพิ่นมาเฮ็ดงาน เพิ่นเปิดอีเมลขึ้นก็ให้เพิ่นได้เห็นของยายลินโลด แล้วหลัง 9 โมงเช้ายายลินก็สิโทรหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง แบบนี้พี่น้อง เพื่อให้เพิ่นได้ส่งคนมาเบิ่งฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะ คันบ่จั่งซั้นยายลินบ่สามารถที่สิอาบน้ำอุ่นได้ หรือว่าใช้เครื่องทำความร้อนต่างๆ ได้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่ยายลินเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือเฮ็ดกับข้าวได้อยู่ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าพี่น้อง มันบ่ได้ใช้แก๊สค่ะ แล้วยายลินก็อาบน้ำแล้ว บาดทีนี้ก็โชคดีไป ถ้วยชามนำปกรณ์ยายลินก็ล้างไว้ตั้งแต่เช้า ก่อนที่โตนี้มันสิเกิดเหตุแล้วพี่น้องคะ ก็รอดโตไปเนาะค่ะเนาะ โชคดีที่มีเจ้าของเพื่อนบ้านดีๆ ซ่อยเหลือพี่น้อง คันบ่ซั้นยายลินตายคักๆ โชคดีที่ช่างฉุกเฉินเขามาภายใน 2 ชั่วโมง เพราะว่าเครื่องตัวนี้ดังอยู่ 3 ชั่วโมงกว่าๆ พี่น้อง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เจ็บแสบแก้วหูขนาด ยายลินสิไปไสก็ไปบ่ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่าเครื่องมันดังคัก ย้านเนาะค่ะเนาะ หาเทื่อไฟไหม้บ้าน หรือว่าอันใดมันระเบิดขึ้นมาก็สิยาก แม่นบ่ล่ะ คลิปนี้ยายลินก็เลยเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังถึงการเช่าบ้านในต่างแดน ในแต่ละครั้งที่มันเกิดเหตุสิเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งว่าเขาสิมาเปลี่ยนบอยเลอร์ใหม่ให้ยายลินบ่ พี่น้องคะ เฮามาลุ้นกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ว่าแลนด์ลอร์ดเจ้าของบ้านที่ยายลินเช่าอยู่นี่ สิให้ความซ่อยเหลือ สิเปลี่ยนเครื่องบอยเลอร์ใหม่ให้ยายลินหรือบ่ เฮามาติดตามก่อนตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบัดคำจบไปซะก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย